ต้องบอกว่าตอนเป็นเศรษฐาหนึ่งเนี่ยมันเผชิญกับฝ่ายค้าน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วอาจจะมีปัญหากับแบงก์ชาติหน่อยนะนิดหน่อยแต่ตอนนี้รู้สึกการเผชิญศึกรอบทิศของคุณเศรษฐาเนี่ยจะเห็นชัดขึ้นนะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าเป็นการเผชิญศึกที่ ต้นทุนทางความน่าเชื่อถือเนี่ย
ครับ
ถามพี่ก๊อฟเลย ระหว่างรัฐบาลจากการเลือกตั้ง
ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยกับแบงก์ชาติที่เป็นสถาบันนะไม่ใช่ผู้ว่าแบงก์ชาตินะ
อืม ครับ
อะไรเป็นต้นทุนที่คนเชื่อมากกว่า
ครับก็ต้องเป็นแบงก์ชาตินะครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อต้นทุนที่คนเชื่อมากกว่าเนี่ย
ครับ
การเผชิญศึกกับแบงก์ชาติจึง ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับและโอกาสเจ็บตัวสูง
ไม่ง่ายเพราะความ ถูกต้องครับเพราะการเผชิญศึกรอบทิศครั้งนี้ของคุณเศรษฐาเนี่ยอันแรกเลยเรามาพูดถึงเรื่องเกาเหลา
ครับ ครับ
ระหว่างเพื่อไทยกับแบงก์ชาตินะครับ
อืม
ตอนแรกเนี่ยเป็นเกาเหลาของนายก
ครับ
เศรษฐากับคุณเศรษฐพุทธ
ครับ
นะแต่ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องสถาบันการเมืองกับสถาบันแบงก์ชาติไปแล้วเพราะ
ใช่ครับ ครับ
เมื่อการประชุมไอ้10อะไรนะไม่รอ10 เดือนใช่ไหม
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณอยู่ๆคุณอิงไปพูดถึงเรื่องความเป็นอิสระแบงก์ชาติ
ครับ
ที่ไม่ยอมให้เป็นอิสระ
ใช่ครับ
จากนั้นทัวร์ลงเลยใช่ไหม
ครับไปวิจารณ์เรื่องกฎหมายแบงก์ชาติอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยถูกตีความต่อไปจะแก้กฎหมายแบงก์ชาติหรือเปล่าจะไปจัดการเรื่องความเป็นอิสระของเขาหรือเปล่า
ครับ ครับ ถูก ครับ
นะครับเลยเป็นเรื่องใหญ่เลย
ก็ อันนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่แบบทัวร์ลงเลยแล้วทุกคนก็ออกมาปกป้องแต่ว่าปมขัดแย้งระหว่างแบงก์ชาติกับคุณเศรษฐาเนี่ยสองเศษเนี่ยเศรษฐาเศรษฐพุทธเนี่ยมีมาก่อนตั้งแต่ต้นรัฐบาลใช่ไหมครับมีประเด็นขัดแย้งอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับก็คือเรื่อง Digital Wallet ครับที่ต้องใช้เงินถึง 500,000 ล้านอันนี้แบงก์ชาติแสดงท่าทีชัดเจนไม่เห็นด้วยคุณเศรษฐพุทธเนี่ยพูดหลายครั้ง
ถ้าจะ ไม่เห็นด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เรื่องนโยบายอัตราดอกเบี้ย
แล้ว
อันนี้นะครับก็คือท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณไปหลายครั้งขอให้ลดขอให้ลดขอให้ลดนะครับแต่ว่าแบงก์ชาติก็ยืนแบบเดิมประชุมกนง.มาหลายครั้งแล้วนะครับยังยืนดอกเบี้ยเท่าเดิมครับแล้วก็ประเด็นล่าสุดก็คือความเป็นอิสระของแบงก์ชาติที่ทะเลาะกันแล้วก็มีการทัวร์ลงแล้วก็เกิดกระแสปกป้องแบงก์ชาติขึ้นมาเลย
ครับ ครับ ทัวร์ลง ใช่
นะครับ
นะครับแบงก์ชาติในยุคคุณเศรษฐพุทธเนี่ย จริงๆแบงก์ชาติที่เขาแบบว่า เขานั่นเขาก็จะแข็ง
ครับ
ใครขอเขาไม่ยอมนะ
ใช่ครับ
ปฏิเสธทุกประเด็นเลยนะ
เนี่ยฮะเรื่อง Digital Wallet
ครับ
นะครับท่าทีของแบงก์ชาติก็คือให้แจกเฉพาะกลุ่มนะคือกลุ่มเปราะบางกลุ่มเดือดร้อนจริงๆอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ รัฐบาลอยากให้ลดดอกเบี้ย แบงก์ชาติบอกว่าไง
ดอกเบี้ย 2.5% เหมาะสมแล้ว
อ๋อ
นะครับ
แบงก์ชาติไม่ทำ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งพูดเลย
คุณอุ๊งอิ๊งก็พูดเลยใช่ครับ
นะ ย้อนรอยข้อที่บอกว่ารอยร้าวระหว่างแบงก์ชาติกับ คุณเศรษฐานะรัฐบาลกับแบงก์ชาติผู้ว่าแบงก์ชาตินะ
ครับ ทักท้วง Digital Wallet ตั้งแต่แรกเลยนะฮะที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเลยนะครับ
ทักท้วง เรื่อง ใช่ครับ อันที่สอง
หลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็เปิดทำเนียบครับเคลียร์ใจกับผู้ว่าแบงก์ชาติ
ครับ
นะครับมีกระแสข่าวไม่ลงรอยกันนะครับทางแบงก์ชาติก็นิ่งๆนะครับไม่ได้ตอบรับอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ฮะ
รัฐบาลก็เลยมาขอให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนโยบายลงแต่ปรากฏอย่างที่บอกครับประชุมกนง.มาหลายครั้งก็ไม่ลด
ไม่ลด
นะครับการคัดค้านนโยบายรัฐบาลของแบงก์ชาติเนี่ยก็เลยทำให้เกิดคล้ายๆกับเป็นปัญหาทางการเมืองขึ้นมาคือเพื่อไทยเขาก็มองอย่างไม่ค่อยพอใจอะนะครับจนมีข่าวจะปลดแบงก์ผู้ว่าแบงก์ชาติบ้างหลายรอบนะครับ
ครับ ใช่ ถูกต้องนะ ผู้ว่าแบงค์ชาติมีนะฮะ ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยไปพูดกับสื่อต่างประเทศนะฮะ
ครับ
ก็บอกว่าผมเตือนตัวเองนะตลอดเวลาว่ารัฐบาลมาแล้วก็ไป
ครับ ใช่ครับ
แปลว่าอะไร
ครับ ก็อยู่ไม่ยั่งยืนนะฮะ
นะฮะ แล้วก็แต่สถาบันองค์กรธนาคารเนี่ยนะครับแห่งประเทศไทยต้องอยู่
ครับ
คือไม่ได้มาแล้วไปต้องอยู่นะครับ
ครับ ครับ
และต้องอยู่อย่างเข้มแข็งด้วยซ้ำ
นี่นะฮะ
ขณะที่คุณเศรษฐาว่าไงครับ
คุณเศรษฐาก็ยังยืนยันนะครับเรื่องของ เนี่ยนะครับความเป็นอิสระก็เรื่องหนึ่งแต่ต้องไม่ลืมว่าการมาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสถาบันการเงินนักการเมืองเรามาอยู่เพื่อประชาชน
อันนี้ก็อ้างประชาชน
ครับ
อันนี้ก็บอกว่า คุณมาแล้วก็ไป
ครับ
แต่สถาบันแบงก์ชาติต้องหยุด
ครับต้องบอกว่าคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยแกก็พูดด้วยนะครับว่าตัวผู้ว่าเองมาแล้วก็ไปเหมือนกันแต่สถาบันต้องรักษาไว้นะครับแต่ว่าก็คือคนก็มองว่าโอ้โหอย่างนี้นี่คือเปิดหน้าชนกันเลยนะครับ
ครับ ใช่ โอ้เปิดไม่ใช่หน้าชนหน้าชกแล้วล่ะนะครับเพื่อไทยนะครับก็งัดข้อกับแบงก์ชาติทันทีนะครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ใครแล้วถ้างัดข้อกันอย่างนี้ใครได้ใครเสียไปดูหน่อยครับ
ครับก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปตำหนิความเป็นอิสระของแบงก์ชาติว่าเป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับโดยไปยกเรื่องกฎหมายที่ทำให้แบงก์ชาติเป็นอิสระนะครับแล้วก็กฎหมายเนี่ยกำหนดให้แบงก์ชาติเป็นอิสระเนี่ยเป็นต้นตอของปัญหา
ครับ
แล้วก็แบงก์ชาติไม่ยอมทำความเข้าใจและร่วมมือกับรัฐบาลจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจฮะ
ครับก็หลังจากคุณอุ๊งอิ๊งไปพูดและพรรคเพื่อไทยเชียร์กันใหญ่นะ
เชียร์กันใหญ่
ปรากฏว่าทัวร์ลงนะครับ
ทัวร์ลง ครับ
ทัวร์ลงทั้งคุณอุ๊งอิ๊งทัวร์ลงพรรคเพื่อไทย
ครับ
จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีนะต้องออกมาปกป้องคุณอุ๊งอิ๊งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นายกรัฐมนตรีไปพูดตอนนั้นพูดที่ร้อยเอ็ดหรือมหาสารคาม
ครับไปพูดตอนทัวร์อีสานอยู่บอกว่าไม่เคยบีบใครเป็นแค่การสะท้อนความต้องการของประชาชนฮะ
นะบอก ครับ ไปฟังเสียงนายกหน่อยไหม
ครับ
คือเรื่องของปัญหาที่มีทำงานกันคนละทางระหว่างทางธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐบาลอย่างที่ผมเรียนบอกถ้าเกิดเป็นผมไม่เคยบอกว่าเป็นอุปสรรคของเงินดิจิทัลนะครับถ้ามีข้อ ที่เราไปข้อสงสัยหน้าที่ผมก็คือไปทำหน้าที่อธิบายนะครับไม่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นปัญหานะครับส่วนเรื่องปัญหาที่บอกว่า เรามีปัญหากับทางหน้าทางประเทศผมว่าเห็นต่างกันเมื่อวานนี้ผมก็มีการชี้แจงไปอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมไม่ได้มีใครคิดเลยครับอันนี้เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงการคลังต้องเป็นผู้ดูแลครับผมไม่เคยพูดเลยครับ
ครับที่บอกว่าเป็นหน้าที่ของแบงก์รัฐมนตรีคลังกระทรวงคลังไปดูแลคือนักข่าวก็ไปถามว่าจะมีการแก้ไขพรบแบงก์ชาติไหม
ครับ อืมครับ
ท่านก็บอกเอาเป็นหน้าที่ของกระทรวงคลังไม่เคยพูด
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อ่ะ
นอกจาก นายกรัฐมนตรีแล้วรองนายกเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะที่ส่ง power มาก
ครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ออกมาปกป้อง
ครับ
หลานอุ้งอิง
ครับ
โดยการเขียน Facebook เลย
ครับบอกว่าแบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรหรือสถาบันที่ประชาชนจะกล่าวถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้หรือแตะต้องไม่ได้นะครับก็คือบอกว่าเอ้าก็การวิจารณ์แบงก์ชาติก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
ถึงเป็นสถาบันก็ต้องวิจารณ์ได้
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่แค่คุณภูมิธรรมนะพาเลทมาเลย
ครับ
นะคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการหมัดหมาดเลยคนใหม่เลยนะ
ใช่ครับป้ายแดงเลย
ออกมาปกป้อง
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊ง
บอกว่าคุณอุ้งอิงเนี่ยตั้งคำถามถึงแบงก์ชาติเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์
นะ อืม
ที่จะทำได้นะครับเพราะว่าประสิทธิภาพของนโยบายการเงินเนี่ย
อืม อืม
ที่เกิดจากความเป็นอิสระนั้นกำลังเป็นที่กังขา
ไม่มีใครเถียงว่าเป็นสิทธิ์นะแต่สิทธิ์นั้นเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
ระหว่างเครดิตของแบงก์ชาติกับเครดิตของพรรคการเมืองอะไรมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สอง
ก็บอกว่าเนี่ยคือคุณเผ่าภูมิก็เลยไปยกตัวอย่างนะครับเรื่องกรอบเงินเฟ้อ
นะ อืม
ว่าความเป็นอิสระของแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะแต่เป้าหมายที่เคยตกลงไว้กับกระทรวงการคลังเนี่ยปัจจุบันมันหลุดกรอบไปแล้วและไม่เป็นไปตามข้อตกลงใช่หรือเปล่า
อ่า อืม
ก็คือคุณเผ่าภูมิเนี่ยพยายามจะบอกอย่างนี้ครับว่า ถึงแม้จะอิสระเนี่ยแต่ต้องทำงานร่วมกันกับรัฐบาลฉะนั้นเนี่ยเคยตกลงอะไรกันไว้วันนี้มันไม่ใช่แล้วนี่ก็ต้องเปลี่ยนได้
อืม อ่า ครับ อืม คำถามข้อที่สามคือ
แล้วก็ การที่ธนาคารกลางคือแบงก์ชาติเนี่ยไม่สามารถรักษาเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบเป็นระยะเวลานานเนี่ยหลุดกรอบถึงปี 67เนี่ยที่คาดการณ์นะครับสะท้อนถึงประสิทธิภาพของแบงก์ชาติหรือไม่
อืม อ๋อนี่
นะตั้งคำถามแล้ว
ต่อว่าแล้วนะอันที่สี่คือ
ครับกระทรวงการคลังต้องการให้ประเทศมีนโยบายการคลังกับนโยบายการเงินที่สอดประสานกันครับ
อืม
ไม่ใช่นโยบายฝั่งหนึ่งต้องเร่งขึ้นเกินความจำเป็นซึ่งเป็นต้นทุนของประเทศคือตอนนี้เหมือนที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดนะครับว่าเร่งใช้แต่นโยบายการคลัง
ครับอืม ครับ อืม
โดยนโยบายการเงินเนี่ยนิ่ง
ไม่ทำ
ไม่ทำ
นะ
นะครับ
อันสุดท้าย
ก็คือเมื่อนโยบายการคลังถูกวิจารณ์เนี่ยอย่างเช่น Digital Wallet เนี่ย
อืม
รัฐบาลก็รับฟังและปรับปรุงฮะก็ไปเปลี่ยนเงื่อนไขทั้งเยอะแยะแล้วฉะนั้นก็ต้อง
อืม แปลว่ากำลังบอกว่าแบงก์ชาติอะไม่ปรับเลย
ใช่ <laughs> นะฮะ
นักเศรษฐศาสตร์ที่เป็นแฟนคลับหรือเป็นเหมือน
ครับ
อยู่คนของพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ใช่ครับ
คุณสุภวุฒิสายเชื้อว่าไงครับ
ครับนะครับบอกว่ากรอบของความเป็นอิสระของแบงก์ชาติเนี่ยตามกรอบกฎหมายไทยยังเขียนไว้อีกว่าให้คำนึงถึงนโยบายของรัฐด้วยนี่แบบคล้ายๆไปอ่านกฎหมายให้ครบนะครับดังนั้นองค์กรแบงก์ชาติเนี่ยไม่ใช่องค์กรอิสระ
อืม อ่า อืม
แต่มีอิสระในการทำเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบเป้าหมายที่ตกลงกับกระทรวงการคลัง
อ่า
หากทำไม่ได้ต้องเขียนจดหมายอธิบาย
อ่า
นะครับว่าจะทำอย่างไรให้สู่เป้าหมายได้ซึ่งจริงๆมันมีเขียนในกฎหมายจริงๆนะครับว่าต้องรายงาน
ใช่ ต้องรายงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ทำรายงานด้วยนะ
ใช่ครับ
นั่นคือมุมมองของฝั่งรัฐบาล
ครับ
คุณสุภวุฒิสายเชื้อผมก็ตีว่าเป็นมุมมองของฝั่งรัฐบาลนะครับไปฟังมุมมองของอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติอย่างดร.ประสานไตรวัฒน์วรกุลครับ
ฝั่งรัฐบาลนั่นแหละครับ ครับบอกว่ากฎหมายแบงก์ชาติเนี่ยมีการแยกอำนาจชัดเจนไม่ต้องการให้อำนาจในการกำหนดปริมาณเงินหรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปอยู่ในมือของคนใช้เงินก็คือฝ่ายรัฐบาลนะครับดังนั้นกฎหมายที่วางหลักการเอาไว้ก็เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับส่วนรวมเป็นกฎเกณฑ์ที่สากลทั่วโลกใช้แล้วก็ให้อำนาจธนาคารกลางไว้อยู่เหนือการเมืองครับ
อืม ครับแน่นอนถ้าไปดูฝ่ายการเมืองที่อยู่ตรงข้ามเขาต้องโดดออกมาปกป้องผู้ว่าเลยฮะก้าวไกลออกมาเลย
ครับ ใช่ใช่ ก้าวไกลมาเลย
ครับ
นะครับป้องแบงค์ชาติทันที
ครับ
บอกว่าก้าวไกลเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าหลักสากลของแบงก์ชาติเนี่ยต้องเป็นอิสระจากรัฐบาลครับการแก้กฎหมายขู่บีบผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยทำให้ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเสียความเชื่อมั่นในสายตานักลงทุนต่างชาติครับ
ครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเงานะไม่ใช่ของจริง
เงานะฮะ ครับ คุณไหมสิริกัญญาครับบอกว่าฝ่ายนิติบัญญัติต้องเก็งข้อสอบแล้วว่าจะมีการแก้กฎหมายแบงก์ชาติหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากครับต้องจับตาไม่ใช่แค่ประชาชนแต่รวมถึงนักลงทุนต่างชาติที่จะมองว่าแบงก์ชาติจะยังดำเนินนโยบายอย่างอิสระได้จริงหรือไม่ครับ
ครับ เราฟังคนที่แบบว่าปกป้อง
ครับ
คนเพื่อไทยคนฝ่ายค้านแล้วนะแต่ฟังคนกลางๆหน่อยฮะนักวิชาการที่เป็นว่าสมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
สมาคมเศรษฐศาสตร์
ครับคุณนิพนธ์พัวพงศกรครับคนนี้เคยเป็นประธาน TDRI ครับใช่ครับแล้วก็ไปล่าชื่อนักเศรษฐศาสตร์มาเลยนะครับบอกว่าผู้รับผิดชอบนโยบายการเงินการคลังร่วมมือกันในการรักษาเสถียรภาพในด้านที่ตัวเองรับผิดชอบฮะและทำการประสานเชิงนโยบายอย่างเหมาะสมผ่านการพูดคุยถกเถียงที่ตั้งอยู่บนฐานวิชาการครับอันนี้คือเป็นทางออกนะครับแล้วก็บอกว่าต้องจัดเสวนาหาทางออกด้านการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะกลางและระยะยาวเพื่อเพิ่มอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคงครับ
ออกแถลงการเลย ครับ ข้อเสนอของนักเศรษฐศาสตร์สรุปก็คือว่าคุยกัน
ให้คุยกัน
ให้คุยกันให้อะไรมาตกลงกันใครทำอะไรนะ
นะครับ ครับ
แต่ต้องผมเข้าใจว่าต้องมีคนกลางจัดในการคุย
ใช่ครับ
คุณพิชัยชุณหวชิระบอกว่าไงฮะ
ครับบอกว่าปัญหาที่แท้จริงต้องทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่เป็นหน้าที่ของตัวท่านเองนะครับของคุณพิชัยเองเนี่ยที่จะต้องเข้าไปพูดคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติและเชื่อมั่นว่าผู้ว่าแบงค์ชาติก็ดูงานด้วยข้อเท็จจริงและมีเหตุผลครับในอดีตเคยทำงานสัมผัสร่วมกันบ้างจึงเชื่อว่าสามารถพูดคุยกันได้ครับ
พอนายกใช้สถานะนายกเรียกร้องให้แบงก์ชาติ
ครับ
ลดอัตราดอกเบี้ย
ครับ
แล้วตัวเองสวมหมวกอีกใบ
ครับ
<coughs> คือรัฐมนตรีคลัง
ครับ
จะคุยกับแบงก์ชาติรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง ครับ
คราวนี้หน้าที่ที่จะคุยก็คงเป็นหน้าที่ของคุณพิชัย
ครับ
นะครับไปฟังเสียงคุณพิชัยหน่อยครับ
ครับ
ผมมองเป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ก็เป็นทั้งหน้าที่และความรับผิดชอบของผมร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เราจะทำงานร่วมกันเอางี้ดีกว่านะครับ เพื่อจะผลักดันให้เครื่องจักร2เครื่องนะครับ ไม่ว่าเราจะผลักดันทั้งนโยบายการคลังนะครับ แล้วก็นโยบายการเงิน ให้สอดคล้องกันนะครับ เดินไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก่อนจะเดินทางได้เราต้อง ตกผลึกและทำความเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร